วัสดีครับผม ไปข้างทางนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับใช้เป็นต๊กโตจั้มนะครับ ลองเหยื่อเบาๆนะครับ ถ้าเหยื่อเบาๆไม่กัดค่อยเปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อมี action ก็รู้สึกว่าน้ำมันจะไม่ค่อยลึกด้วย เดี๋ยวปลามันจะระแวงครับเดี๋ยวมาลองกัน เคลียร์ใยแมงมุมครับโอ้โห ติดกิ๊บบานเลย โอเคครับลองกัน อยู่ปะ อยู่ครับ โอ้ย กัดไม่คายด้วยอ่ะ หมายแตกครับผม กัดโหดมาก ตีไปเหยื่อยังอยู่ชายๆอยู่นะครับกัดแล้ว ก็เนี่ยครับโหมิดเลยอ่ะ กัดแล้วผมก็ยังไม่ได้วัดนะครับผมลองส่งดูครับนึกว่ามันกัดไม่โดนแล้วสายมันก็วิ่งครับแล้วก็ทำการวัดได้เลยก็เรียบร้อยครับ ต๊กโตจั้มครับลองเหยื่อเบาๆครับ ไม่ระแวงเลยครับ โอเคครับ กับหมายข้างทางครับเดี๋ยวลองตีต่อครับอาจจะมีหลายตัวครับหมายแบบนี้ ปลามันช่วงเช้ามันจะออกมายังไม่เข้ายังไม่เข้าป่า โอเคครับเหยื่อเบานะครับต๊กโตจั้มของน้าเป็นหนึ่งครับ ตัวสีดำครับหางก็สีส้มโอเคครับฝากกันเลยครับ สุดยอดครับผม